สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เลขพลิกชีวิตนะคะ เจอกันทุกวันอังคารอย่างนี้คุณผู้ชมคะสดๆ ผ่านทางรายการของเรานะคะ อยู่กับออยค่ะอุตสาพันธ์ตันสิรินะคะ แล้วก็สองหนุ่มหล่อของเราเหมือนเช่นเคยนะคะสนิติกฤตและก็พี่ยูค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
นี่ไงยิ่งเจอยิ่งวัยรุ่น
<laughs>
ขอแซวก่อนเลยแต่เข้ารายการมา
ครับผมคือแบบ
อวดเสื้อ
นี่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคือมันบังไงมันบัง ประเด็นคืออันเนี้ยบัง
อาจารย์ที่อาจารย์สอนบ่อยๆผมว่าวันนี้อาจารย์เหนื่อยนะ
ครับ
ทำไม
เซเว่นถามก็หลัง
<laughs> เลข7เยอะ มันแปลว่าขยันไง
มันเป็น
อ๋อว่าขยัน
ครั้งนี้มาคือผมขยัน ผมตั้งใจทำงาน
ครับ ครับผมโอ้โห
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นลายนะ พอดีตรงนี้มันบังนิดนึงแต่
อ่ะฮะ
7แทนเสียสละด้วยไงนะครับ
ครับ
เสียสละ ทำประโยชน์แก่สังคม
หลายอย่างหลายอย่างนะคะ
วันนี้อะไรก่อนดีคือมีหลายเรื่อง
สาธุ
วันนี้มีเรื่องเยอะมากพูดเลยนะคะ
ที่แบบ เยอะมากมาย ฮะ
อุปสรรคมาตั้งแต่ก่อนจะเข้ารายการ
ตั้งแต่อาจารย์เขากิจกรรมเนี่ย <laughs> เลยแบบ
อ่ะเอาตั้งแต่เมื่อวานอังคารที่แล้วดีไหมที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวมีคำถาม
ตื่นเต้นด้วยไปด้วยกับเขา ครับ ครับ ได้
ช่วงแบบดึกๆของคืนวันอังคารนั้นน่ะ
ครับครับ
ให้ไปลุ้นหน้าจอในแฟนเพจของ
ถามในแฟนเพจ
อ่ะ
ใช่
อาจารย์ว่าจะมีคำถามอะไรที่จะให้ทางบ้านเนี่ยร่วมสนุกกัน
ครับผม ครับ ครับ
คำถามของอาจารย์คือ
ดาราปริศนาท่านใดที่ผมเปลี่ยนเบอร์มือถือให้ แล้วเขากล่าวเอาไว้ในหนังสือเล่มไหน
ครับ
ให้สัมภาษณ์หนังสือเล่มไหน
ครับ ฮะ
คือคนที่รู้คำตอบเนี่ยต้องเอาภาพนี้นะครับ ถ่ายรูปตัวเองพร้อมกับหนังสือ
ค่ะ
ครับ
ฉบับนั้น
อ่ะ
แล้วไปตอบใต้คอมเมนต์กับคำถามในแฟนเพจ
ครับ
แต่ต้องแชร์ด้วยไหม
ต้องแชร์ด้วยทีนี้มีคนมาตอบแต่เขาไม่ได้ทำการแชร์
อ๋อ นิดนึงอาจารย์เดินมาบอกผม
เงื่อนไขไม่ครบ
คนตอบเยอะเลยพี่
ตอบ
แต่
แต่
เยอะแต่ไม่ครบ
ทำถูกกติกาคนเดียว
คนเดียว สุดยอด
ปะโธ่
เดี๋ยวนะอยากรู้จังเลยว่าคนนั้นน่ะใช้เบอร์มีเลขอะไรใช่
เอ้ย ครับ เออ
เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าที่
ไหม
เออ
อ่ะ
หน้าแฟนเพจมันเป็นหน้าตาแบบนี้
ขยับ
อ่
นะครับมันเป็น
หน่อยขยับหน่อยอ่ะ
าครับครับอาจารย์
แบบนี้
ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องจับมาให้
คือคำถาม
อ่า
นะคะ
มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ส่วนคนที่ชนะเนี่ย
ครับ
มีแค่คนเดียวเท่านั้นเอง
คนเดียว
คือถ้าเกิดว่าใครอ่านคำถามแบบว่า
ผมบอกละเอียดแล้ว
ฮะ
ละเอียดหน่อยแล้วทำถูกต้องทุกอย่างเนี่ยของรางวัลเตรียมให้เพราะเราให้กี่รางวัลนะอาจารย์วันนั้นที่อาจารย์บอ
ครับผม ครับให้ดูก่อนเดี๋ยวหา ว่านู่นนี่นั่นโน่นจริงนะจริงนะไง
ของรางวัลนี้ครับก็มีภาพขึ้นมาเลยว่ามีหนังสือรหัสรับโชค
กว่าให้
ครับ
ค่ะ
พร้อมลายเซ็น
ครับ
และกระเป๋า
ครับผม
และกระเป๋า
King of Number
ครับ
ส่วนคนชนะอยู่แค่ตรงนี้
ใช่ไหม
ครับผม
มีคนเดียวที่ทำ
นี่
คนนี้ครับ
ถูก
คนชนะอยู่ด้านนี้ในมือออยนี่คุณผู้
อ่ะ
อยู่ในมือพี่คุณออยนะครับ
ชม ที่สามารถทำได้ถูกต้องที่สุดเพียงแค่คนเดียวก็คือคุณน้องคนนี้เดี๋ยวให้กล้องซูมมานะคะ
อ่า
คุณน้องคนนี้
เขารู้ตัวยังอาจารย์ครับ
ทำถูกต้องอยู่คนเดียวก็คือถ่ายรูปตัวเองกับหนังสือฉบับนั้น
ครับ ชื่ออะไรครับ
ก็คือหนังสือพิมพ์ ของเรานั่นเองซุปเปอร์บันเทิง
เขาคือใคร อ๋อ
นะคะ
นะครับ
ครับ
ว่าใครที่เป็นคนที่อาจารย์เปลี่ยนเบอร์ให้คนล่าสุด
ในนี้คือ Account นะครับชื่อคุณใหม่
ครับ
อินทิรา
ครับผมครับ
ค่ะ
ที่ตอบถูกคนเดียว
ครับมีบางท่านนะครับเป็นรูปคุณจ๋าถ่ายคู่กับหมาม้าอาจารย์
อยากให้ดู
ไม่ช่วยนะครับ
นี่
ไม่
คุณผู้ชมบางคนรูปนี้มาคือรู้ว่าน้องนั้นต้องการจะตอบว่าคุณจ๋า
ครับครับผมครับ
แต่รูปนี้ไม่ใช่
ไม่ช่วยนะครับอาจารย์เอาหนังสือพิมพ์นะครับ
ก็ขยัน
ตามกติกาตาม
ก็ ขยัน
ครับผม
กติกา
ไปหามาเนาะ
กะ แบบว่าโอ้โหมาทั้งเข้าสายแม่ได้แน่ๆล่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่อาจารย์ยึดตามกติกาเป็นหลักครับแม่
ไม่ได้นะ นี่แต่ว่าอย่างน้องคนนี้เนี่ย
ครับผม
ครับ
หมอต้นตาไฟเนี่ยก็คือตอบมานะคะว่าเป็น
ครับ
VJ จ๋าแล้วก็ถ่ายรูปมา
คือเขาทำถูกเกือบครบแต่ว่าเขาไม่ได้เอาภาพนี้เอา
อ๋อ
คือทำถูก
เนื้อหาเนี่ยไปแชร์ที่แฟน
แต่ไม่ได้แชร์ที่
แชร์
Facebook ตัวเอง
หน้าของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องกดไลค์กดแชร์
ก็เลยผิดกติกาไปนิดนึง
ไม่เป็นไร ยังมีโอกาส
รอบหน้า
ครั้งนี้ก็มีเกมอีก
เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูว่ามีอย่างเงี้ย
นะคะ อ่ะ
รางวัล
นี่คือรางวัลข้างในก็มี
นี่คือของรางวัล
กระเป๋า
ข้างในมีอะไร
อ๋อนี่ไงนี่ครับ
ของพิเศษนะของพิเศษ
อาจารย์พูดจริงครับมีจริงๆนี่
นี่มีหนังสือให้ด้วยนะคะรหัสรับโชค
เดี๋ยวจะใส่ลายเซ็นให้ด้วยส่งไปให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นรอบนี้คนที่ได้ไปคือคุณน้องใหม่
ใหม่อินทิรา
ครับ
นะคะก็แสดงความยินดีด้วยได้รับของรางวัลจากอาจารย์ไปเย้นะคะ
นะครับ
คนแรกของปี
คนแรกของปี
ครับผมคุณรู้ไหมว่าทุกคนเขาได้อันเนี้ยเขาเสียตังค์ทุกคนเลยนะ
เนาะ
เนี่ยมันตามเสื้อฮะทุกอย่างมันจะยาก
แต่
ครับ
<laughs>
<laughs> ไม่
ใช่
เอาละ
ได้ง่ายๆ
นะคะอ่ะก็
อ่ะ
แสดงความดีกันไป
อยากได้รางวัล ดูเสียแต่เดี๋ยวนี้เพราะไม่รู้ว่าอาจารย์จะเอาอะไรมาถาม
ติดตาม ใช่
อาจจะถามว่าใครเป็นคนได้รางวัลนี้ก็ได้
คือ <laughs> ติดตามดูในเทปเอา
แม่ เกินไปแม่
ก็เท่ากับว่าต้องห้ามพลาดทุกเบรกของรายการเรา
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ติดตามข่าวสารในแฟนเพจของอาจารย์ด้วยเพื่อจะได้
ครับ
ครับ
ไปทราบว่ามีอะไรเคลื่อนไหวเพื่อจะให้มีการล่ารางวัลในนั้นด้วยก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับผม
นะคะเอาละค่ะและเดี๋ยวในช่วงแรกเรานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เหมือนเช่นเคยต้องมีตัวเลข3ตัว ที่จะมาไขรหัสกันว่าในเลข3ตัวนี้เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อเราเนี่ยในแง่ไหนยังไงบ้างนะคะวันนี้เป็นคิวของกลุ่มเลข076 แล้วก็
แน่นอน ครับ อืม ครับ
067ค่ะ
อืม
มีไหมคะคุณผู้ชมขาเบอร์นี้คุณมีหรือเปล่า
อ่ะ อย่างนี้ต้องถามอาจารย์ก่อนอาจารย์มักจะเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจเลือกเลขเหล่านี้มาทำไมเลือกชุดนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้
เห็นมีคนถกเถียงกันเรื่องตัวเลข6กับ
ครับ
ค่ะ
7ผมเลยยกมาเพราะว่าเลขนี้นะครับมีคนไปตีความว่ามันเป็นทั้งด้านดี
ครับ ครับ
และด้านร้าย
ครับ
แต่ผมรู้อยู่ว่าคนที่ทำเรื่องตัวเลขเนี่ยจะรู้ทันทีว่าเลขนี้มีแต่ร้ายกับร้ายแต่มีคนไปบอกว่ามันดี
ครับ ครับ อ๋
เลยต้องยกมาให้เป็นความรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว
อ อืม
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ค่ะ
อ่ะขึ้นตัวเลขมาเลย
ถ้างั้นแสดงว่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะว่าบางคนบอกว่าเอ้ย7
มา ครับ
จันย้ำบ่อยมากว่า7ไม่ดีนะ
ครับ
มันจะเหนื่อยนะ
ครับ
มันจะต้องแบบว่าอะไรนะใช้กำลังใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะมีภาพไหมครับ
ไปต่อก่อนได้เพราะว่าเพจตอนนี้
<laughs> โอเค
ย
อ๋อั
งไม่ขึ้น
อ่ะ
ให้อาจารย์บอกก่อนเคลียร์
0 0 7 0 7 6
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับหรือตัวเลข
ครับ
ค่ะ
067มีความต่างกันนิดนึงคือเลขสลับไปหน่อยนึง
ครับ
แต่ที่เห็นได้ชัดคือมี6กับ7แน่นอน
ครับ
6กับ7 จะแทนความทุกข์ในเรื่องของการเงิน
อืม
อืม
ค่ะ
เช่นถ้าท่านเปิดร้านเปิดธุรกิจนะครับแล้วจ้างลูกน้องดูแลเฝ้าร้านเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ผ่านไปเนิ่นนานเนิ่นนานเอ๊ะทำไมทำแล้วไม่กำไรทำไมทำแล้วแย่ลงขาดทุน
ครับครับ
ปรากฏว่า
ยิ่งทำยิ่งจมใช่ไหมคะ
พอตรวจสอบไปอ้าวโดนลูกน้องโกงทุกวันทุกวัน
อ้าว
เพราะ6 7มันคือการ
อ๋อ
เสียทรัพย์ละลายทรัพย์หรือการถูกโกงก็ได้
ครับ ครับ
บางทีก็เจอในคนที่ทำธุรกิจ
อืม
ครับ
เขาเรียกว่าล้มนะครับธุรกิจล้มมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขนี้เป็นอันตรายมาก
อ
ครับ
ยิ่งมาเจอศูนย์เบิ้ลเข้าไป
ืม
ครับ
พิษภัยมันยิ่งรุนแรง
อืม
อืม
ธุรกิจแย่แล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยก็หมายถึงการแตกแยก
นะ อ้าว
ค่ะ
ถ้าเป็น06นำมี067ตัวนี้จะเป็นเรื่องของคนที่มีความรักแล้วเกิดรักซ้อน
ครับ อ๋
โอ
เกิดกา
อ
๊ย
รถูกแย่งชิงหรือ
ครับ
โอ้โฮ
ได้เจอคนที่เจ้าชู้มาอยู่ในชีวิต
ครับ
ทำให้ตัวเองต้องเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะหมดความเสียใจหมดความทุกข์ทำไงเลยไหมครับ
อืม ทำไมครับ
เปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์
<laughs> เอาเลขนี้ทิ้งไปจากชีวิต
เอาเลขออกไปดีกว่า
เพราะเท่าที่ทำเนี่ยพอไม่มีเลขนี้แล้วเขาจะเบาแล้วก็ไม่เจอปัญหานี้ซ้ำซาก
ก็คือ
คือจะปลดเลย
อืม
อาจารย์จะบอกง่ายๆเอาพลังตัวเนี้ยแย่ๆออกไปก่อน
ออกไป
ออกไปจากชีวิตครับ
ครับอืม
พอกลับมานะครับตัวเลข
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
076ก็เจอในเรื่องของการถูกโกงเช่นเดียวกันแต่ความเครียด
อ่า
อืม
ทวีคูณ
ยังไงอะครับ
อุ๊ยแค่มันสลับ
เพราะ 07 คือการเก็บกดครับคือปัญหาของคนที่มี07เนี่ยเท่าที่ผมเจอเวลาจะแนะนำเปลี่ยนเบอร์ก็จะดื้อนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
พอบอกเปลี่ยนเบอร์ไหมทายถูก
ไม่เปลี่ยน
ครับครับ
เป๊ะเลยทายถูกมากเลย
ยัง
ครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนดีกว่าใช้มาเป็น10ปี
ครับ อ่ะ
เพราะ 0กับ 7นั้นคือสีทนได้
อะไรอย่างงี้ อ
อ๋อ
ทนอยู่นั่นแหละ
าที่อาจารย์เคยบอกว่า
นะครับ
เท่าไรเท่าไรฉันก็ไม่เปลี่ยน
คือเขาจะวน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 ไม่ไปสักทีปัญหา
ค่ะ
อืม
เกิดขึ้นซ้ำซาก 07
ครับ
อืม
แทนความดื้อหรือการทุกข์ทรมานต่อเนื่องนะครับ
ครับ อืม
อืม
เลขน่ารักน่ารักว่าสีทนได้
โอ้ยทุกทรมานต่อเนื่องเลยเหรอครับอาจารย์
สีทนได้
คือมันจนเจ๊งเอ้ยทนต่อไปอะไร
อ๋อ
มันก็ยังไปอย่างงี้เรื่อยๆจนกว่า
ทุกข์ไม่สิ้นสุดนะครับ
07 ครับ
จะรู้สึกว่าทนไม่ไหวไหมอาจารย์หรือเขาจะยังทนได้อยู่งั้นน่ะไม่เป็นไรฉันยอมได้
ต้องบอกว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์เนี่ยเขาจะรอดพ้นตรงสถานการณ์นั้นได้ง่ายขึ้น
ครับ
อืม
เพราะเจ้าตัวเนี่ยจะวนอยู่ในความทุกข์
ครับ
ค่ะ
บางคนทำงานธุรกิจเจอปัญหาย้ายบริษัทเปิด
ครับ
อืม
ร้านใหม่เฮ้ยเจอปัญหาเดิม
อืม
ครับ
เพราะตัวเลขยังนำพลังเดิมๆของเสียๆเข้ามาในชีวิตอยู่
ฮะ
มันยังดึงดูดอยู่ถ้าไม่แก้ไขจะเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ
นะครับ
เนาะ
ตัวนี้ให้ผลเสียรุนแรงมากความรัก
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องงานเรื่องเงินเยอะเละเลยเละมากเลย
ครบเลยอะ ครบทุกอย่างเรียกได้ว่าคือที่ทุกคนชอบถามมาว่าอยากได้เรื่องความรักการงานการเงินจบไม่ได้เลย
โอ้โห ไม่ ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่ช่วย
ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงไหนก็ซวย
ก็ซวยโอ้โห
แล้วเรายิ่งที่อาจารย์บอกเมื่อ
อันตรายครับอันตราย
ครับ
กี้เนาะสั้นๆก่อนปิดเบรกนะที่บอกว่าแค่7กับ6เนี่ยสลับที่กัน076กับ
มาก
ครับ
067เนี่ย
คือทิศทางมันจะเอียงไป
ความแย่ทวีคูณ
ครับ
พฤติกรรมจะเปลี่ยนไปนิดนึง
อ้อ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีเลข
นะครับ
ลองดูเอาเป็นว่าถ้ามันมีอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นอ่ะให้เลิกแล้วกันไม่ต้องไปคิดว่ามันจะมีเบอร์ดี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 อยู่อะไรเงี้ยมีสามอย่างนี้อยู่อ่ะก็
3ตัวนี้อยู่ เปลี่ยนดีกว่า อา
อย่าเก็บไว้เลย
พอ
อย่าเก็บไว้
อย่าเก็บไว้เลย
ครับ
เลยนะ
ครับ
นะครับ
คะโอเคนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวใครไปลองดูแล้วกันนะคะว่าคนข้างๆเรามีไหมถ้าเป็นไปได้คือถ้าเปลี่ยนได้ก็จะดีมากขึ้น
ครับ ครับ อืม ดูเบอร์ตัวเองก่อนมีหรือเปล่า
ดูเพื่อน
ใช
ครับ
ดูคนในคร่อบครัวแล้วจะ
ฮะ
นะคะ
เห็นครับ
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเบรกหน้านะคะมีข้อความตอนนี้มารออยู่เพียบแล้ว
ครับ
นะคะพักกันสักครู่ค่ะ